โปรแกรมต่อไปวัดภูสี โอ้ย อันนี้ไม่ใช่วัดภูสีนะคะเป็นวัดตรงข้าม เนี่ยกวนอาม่าทัวร์
อาม่ากับอากง
อาม่ากับอากงทัวร์ วัดภูสี เนี่ย ยายหลานฝาแฝดใส่ชุดเหมือนกันทุกวันเลย
เอาลูกหมูอีก
ไม่
วางอยู่นั่น
ไม่ขึ้นเหรอ กี่ขั้นนะกี่ขั้น
แค่เห็นนี่ใช่ไหม
กี่ขั้นนะกี่ขั้น นางกี่ขั้นนาง กี่ขั้นบันได3 3 2 8ขั้นอ่ะไป ขึ้นไหวบ่แม่ พอทานอยู่ข้างหลังไม่ยู่ก้นยาย
ก้นใครทำไมใหญ่จัง
ได้จับเต็มไม้เต็ม
บังมีบ่หมดเลย
เอามายามั่ม
แต่ว่าพญาเล็กเจ้าอัน บอกไม่ยมั่ม
ใครไปหอด
ได้ครับ
เอาเร็วๆมันสิบ่หอดจากเทือถ่ายตะลูปนี่ล่ะ
ได้ยินเสียงกลองแล้วล่ะ
เออ
หอดแน่นอน
ดูได้เก่งจังเลยวิ่งกันเลย วิ่งกันเลย
อ่ะผ่านไปขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งแกกิจเกบันไดกี่ขั้นชั้นที่หนึ่ง โอ้ยหอบสวหอบ
โอ้ยตรงนั้นไม่ทาง มามันเหนื่อยแค่ตรงนี้ละ
ไหวไหมไหวไหมตามใจตัวเอง โอ้ บัตรจักบาทจักปีจักบาท ขึ้นหมดขึ้นหมด มาแล้วขึ้นหมด นางไม่ได้ขึ้นด้วยใช่ไหม
ขึ้นค่ะขึ้น
อ๋อนึกว่าไม่ขึ้น
แมวกับต่อมไม่ต้องไปถามเขาไม่เคยขึ้นเลยถ้าแบบนี้
วันนี้คุณละมั่ม สวย
<laughs>
พูดเรื่องจริงนะ
ไป
ความดันคืน ลง หลับตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้
ผู้นี้จะง่ายนายไปใช่
กำลังอ้าปากหายใจ
มานั่ง
เนี่ย
มานั่ง
โอ้ผ่านมาแล้วกระเทิบที่สอง
ซ้ำแหกซ้ำแหก ซ้ำแหก
เอาไปกระเทิบที่สาม
ซ้ำแหกแหกซ้ำแหกแหก
ไปขึ้นกระเทิบที่สาม ส่งพอหอบแล้วค่ะ
ทรงพ่อหอบแล้ว
ได้ลงไปให้ลูกเบิ้งลูกหายได้นี่
ไม่ไหวก็อย่าไป ลูกค่ะ
โน่นไกด์เราอยู่ข้างล่างโน่นเนี่ย อ่ะขึ้นมา
ไกด์ถ่ายรูป
ไปไป
แค่นั้นนอกนั้นก็เหมือนไม่
มันจะมีชั้นอยู่แต่ตรงนี้วะติ
เขาพูดเก่งเนาะ เออมันเหนื่อยตรงนั้นจริงๆ
อีกสองโค้งวะติ อย่าตัวย้ายได้ ย้ายไห่ได้คันตัวย้ายนั่น เอาไปขึ้นไป นู่นถึงแล้วนู่น คนเขาขึ้นไปอ่ะถึงแล้ว
เอาตรงนี้อ่ะ
ไปปราบแล้วดิ
เอาไป
ลืมทาสีลิปมันอ่ะมันก็เลยซีดเลยต้องทาปากให้มันแดง
<laughs> โอ้ยลืมทาสีลิปวะสัน
จะได้ไม่รู้ว่าเราเมื่อย
เขาเรียกหมักผางเหรอ
บักผางกฐินรงค์
ที่ไปใส่ในกับข้าวเรากินเมื่อวานที่แกงให้เรากินเมื่อวานใช่ไหม
หางนกยูงฝรั่ง ชื่อเข้าโรงเรียนหางนกยูงฝรั่งชื่อบ้านเราบัก้ผาง
โอ หมักผาง เอาไปสู้สู้สวสู้สู้ ถึงแล้วใช่ไหม
มันก็ชันไง
อย่าขี้คุย
<laughs>
จะโคขี้คุย
ขอคุยหน่อย ถึงแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้พวกเราสุดยอดอยู่นะ
เก่ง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 
399 กับ 401 ท่านไหม
ถึงแล้ว โอ้ยทำ นาคาโหดกว่าเยอะ
ทำหน้าคา
ถึงแล้วถึงแล้วใครเป็นคนสุดท้าย พอเล็ก
ผมครับ
สำเร็จแล้วถึงแล้ว นกกันนะ
โอ้ ว้าว
วิวสวย แม่น้ำโขง ใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่บนยอด
นาง น้ำโขงใช่ไหม
จ้ะ
ตอนนี้เราอยู่บนยอด
ภูสีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ตรงยอด
โอ้ทรงพระหอบค่ะผู้สูงอายุ
วัดภูสีมาดูวิว
อันนี้เพื่อนนางนะคะพี่น้อง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มีลม อุ้ยเรือฝั่งสปป.
นี่เราอยู่สปปนะนี่
โอ้ลืมไปใช่เรืออยู่ฝั่
เรา ก็มาดูแม่น้ำในฝั่งไทยเราเปล่า
ง เออเนาะ
เออ
เราอยู่หลวงพระบางใช่ใช่ใช่ เราก็ลืมว่าเรานึกว่าเราอยู่ เออบ้านอยู่ริมน้ำเนี่ยสวย ให้ดูวิวนะพี่น้อง
ลาวค่ะ
ลาวแหละ
ลาวเหมือนกันเหรอ
ถึงแล้ว
ท่านี้เหรอ
วัดพูสีหลวงพระบาง
สองสามตั้งปีกเนี่ยจับผ้า เอออย่างนั้นแหละ
เล็กๆผมจะเฮ็ดมุมนั่นล่ะเฮ็ดท่านั่นเลย
ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมวัดพูสี
ท่านั่นล่ะ
ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อก
ค่ะ
มามา
ไว้เลยล็อกไว้
มามาล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
ท่าหน้าหรือท่าหลัง
เล็กๆเฮ็ดเฮ็ด
328 ขั้นนะคะพี่น้อง
เล็กๆเฮ็ดให้ตาเนี่ยนี่ มา เจ้าเฮ็ดท่าไหนหนึ่งหันอัน
ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปต่อไปค่อยชมวัดที่สวยที่สุดในหลวงพระบางค่ะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ จะมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ